สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ พวกเรา <laughs> ลิ้นพัน สวัสดีครับพวกเรา ZEKOS Channel วันนี้มาต่อกันที่คลิป อ่า D S D ศูนย์สอง ปะทะ D S D ศูนย์สาม สีฟ้ากับสีเขียวนั่นเอง deck wave ปะทะ deck wave จะเป็นไง เดี๋ยวไปรับชมในคลิปได้เลยครับ
เวฟฟอร์ม ไม่ได้
ห้า wave ปะทะหก wave
ไม่ได้โฆษณากันดิเวฟฟอร์ม ฟอร์มจ๋าๆเลยอ่ะ
ขอตึงๆห้าใบ อุ้ย
โห
มือสวยนะเนี่ย
ผมเปลี่ยนห้าเฮ้ยเปลี่ยนสี่เลย
อืม ขอเปลี่ยนหนึ่งใบแล้วกันความเป็นสิริมงคล
ยอด มือผมว่าถือว่าดีนะผมบอกเลยว่ามือผมถือว่าดีมาก
เหมือนกันเหมือนกัน ไม่แย่ไม่แย่
คือแบบ ทุกคนต้องการผมเลยอ่ะ เวลาเล่นเขียวอ่ะต้องต้องการเลยผมบอกเลย
มามาได้เรื่องอยู่ได้เรื่องอยู่
ยอดอ่ะแบบมือแรกทุกคนต้องการอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยเฮียละ
อุ้ยแย่แล้ว แย่แล้ว โอ
โอ้โหไปเลยอ่ะไปก่อนเลย
้ พอเทิร์นจั่วการ์ดหนึ่งใบ อืม
ผมเริ่มหลังไม่ใช่มาแต่ว่าผมจะแพ้นะครับ
ทิ้งมือหนึ่งใบ ไหล ไหล ชาร์จหนึ่ง
อุ้ย
ผ่านแล้ว
ตัว ยากกันนะทีนี้แล้วกัน อะไร เริ่มหลังจัว ครับผมโคตรแรง
เข้าเลย
ขี้
สองแดมตึงๆ อ้าวฮิวหายกัน
อ้าวโอ้โห จบกันเลย
เทิร์นจั่วการ์ดหนึ่งใบ อืม อยากบวกดีกว่า อ่ะ ทิ้งหนึ่งใบ ไลท์ อาเทคเกสองเข้าโซนหนึ่งใบการ์ดหนึ่ง ก็ไม่ได้แย่ ออเดอร์ ชาร์จสองใบ อืม
อุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
หนึ่งเหลืองยังคุ้มอยู่หนึ่งเหลืองยังคุ้มอยู่ ไปเลยแล้วกัน
เฮ้ยเขาสูงอ่ะ
หมื่นแวนการ์ด
เฮ้ย
หมื่นแวนการ์ด ตีแบบไม่ตีแบบไม่พึ่งฟอนต์
อ่ะครับอ่ะ เข้าเลย
สิบ ดอได้จบการ์ดหนึ่งใบ
ดอเหมือนกัน
ผ่านแล้ว
เข้าเดินจั่ว เมื่อกี้เลยนะ
อยากใส่หลังกล่องตัวเคลียร์หลังยังเลยอ่ะ <laughs> ขอบคอ
โอ้โหลิง ลิงหันษา เอาเลยได้แค่นี้ว่ะ
โอ้ย ตีออกยี่สิบตลอด
นี่เลย
ตายเลย
เฮ้ โอ้โห
อ่ะนะก็เทิร์นจั่ว
ผ่านเลย เชไม่ขอพูดได้ไหมอ่ะต้นเกมอ่ะ
<laughs> ทิ้งหนึ่งใบไลท์บลูส์ สิบแวนการ์ด อ่ะสิบสามแวนการ์ด
มาผมให้สองได้
ฟอนต์หนึ่ง
เฮ้ย
แถวหน้าออหมื่น
เฮ้ย
เฮ้ยผ่านแล้ว
เฮ้ยเกือบแย่ ไม่โนเรีย ปอปอ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ว่า
โอ้ยมาแล้วบุญชุ่ม
ไอ้สิบสามข้าง
ได้ตาย ยี่สิบแปด
ดีแบบ
เข้าเลยพลังแรงเกิน
ฮิว ให้เอาตัวนี้
หนึ่งเจ็บไม่มี
บาสทำมาได้ห้าพัน นิติตัวบาสบุยหมื่น เท่ากับยี่สิบห้าแวนการ์ด
อ่ะหนึ่งหมื่นห้าครับ
ยี่สิบห้าแวนการ์ด
ไม่ป้องกันโอ้ฮิวอ้าวฮิวได้
แข่งกับผิวแล้ววะ ผ่านละ
ถ้าเธอจุดการหนึ่งใบ Final Rush Persona Light การหนึ่งใบ Persona Persona
มาเถอะมาเถอะ อุ้ยอุ้ยตัวเก็บสามไปไหนหรอ อี
อื
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ม เอาตีแค่นี้แล้วกันเนาะนะนะนะ สิบห้าแวนเอ้ยยี่ห้าแวนการ์ด
แปด
ยี่ห้าแวนการ์ด
ชี้พลัง
โอ้ยแรงจังหนึ่งสองสามสี่ ห้า สองสามแวนการ์ดลุก
เอาเลยมา
ชี้บวกโอเวอร์ไป ชี้
เฮ้ย
อุ้ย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 ใจวันวัน
แย่แล้ว แย่แล้ว
ชี้พลังให้นี่
นี่โฆษณาไม่มีอีกแล้วเหรอ
ดอรอดไป ขอมี
หรือเปล่า
การหนึ่งใบ สองแดม
ชี้พลัง
อ้าว
ยืนสามสาม
แต่นี่มันจะเป็นสามห้า นี่จะเป็นสามห้าข้างละสามห้าเท่าอ่ะขอห้าพัน
ห้าพัน
ขออีกห้าพัน
ห้าพัน
ผ่านแล้ว
หมุนโซนาไรแมนโนเลีย ฮึบโอ้โห เหมือนจะเป็นได้แค่ฝัน
แต่ข้างหลังตีแรงนะ
เย่มา สิบสาม
แวนเลยเนาะ
ไม่ตีนี่เดี๋ยว
ห้าพันห้าพัน
เฮ้ยยังจะให้อีกเหรอเอ้า
เข้าเลย
เข้าเลยนะ
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
ดอ อ่ะให้นี่เหมือนเดิม
หนึ่งเจ็บโอ้โหเกียร์สามตัวทำเกม
ใส่ห้าพัน ตีโสหมื่นหมื่น
ตีแวนเลยเนาะ
ใช่
หนึ่งเจ็บโอเวอร์
โอ้
โอเวอร์แวนหัวการหนึ่งใบ
ยี่ห้า
ข้าง
ใช่
เพอร์เฟกการ์ด
เฮ้ยไม่มีตัวเล่นเหรอ นี่นี่แพ้เอาอะไรเนี่ย
มือกี่ใบอะเจ๊
เจ็ดใบเจ็ดใบ
เข้าเทิร์นจบการหนึ่งใบ Final Rush
โอ้โห
Persona Ride
โอ้โห
การ์ดหนึ่งใบ
เรียบร้อย
โซตอนนี้มีสาม เราก็ใช้ออเดอร์ชาร์จสอง อุ้ย ฆ่าแล้ว
โอ้แย่แล้วแย่แล้ว
ลุกได้ลุกได้ อ่ะลง ได้ห้าพัน มาอยู่ในสถานะ ลง อ่ะลุยเลย สองหมื่นห้า vanguard
สองแปด
สองหมื่นห้า vanguard
สองแปด
soul blast ห้าพอดี สองหมื่นสาม vanguard เลียลุก
อ่ะ
เอ้ยเขาเผยตายว่ะ มิด
ใช่
เทคหนึ่ง โหเทคสองบอร์ดสนิท อันนี้ตี อ่าสามสิบสามจากนั้นชาร์จหนึ่ง เทคมาติดสถานะใช้อีกหนึ่ง ยี่สิบเอ้สามสิบสาม
พีจี
สามสิบหก vanguard
พีจี
แหม ผ่านแล้ว สองรอบอ่ะลุกสองรอบแล้วเนี่ยเปลืองแล้วเนี่ย
ไอ มา ทำอะไรไม่ได้ก็จะเปิดไปเลย สิบสามแวนสิบสามแวน
สิบเอ๊ะ สิบครั้งนี้
ที่แปด
เข้าเลย
โอ้โหเรียบร้อยรับกรรม
เช็ค
เตรียมตัวรับกรรม สิบห้าค่ะ
อ่ะตายตายตาย
สิบห้าแวน ไม่เปลี่ยน
ห้าพัน ไม่ให้หมื่นห้าเลย
เอ๊ะผ่านเลย
มาเทิร์นจบการ์ดหนึ่งใบ
อุ้ย แย่แล้ว
Final Rush ครั้งที่สาม
ไม่ฮิว
อารมณ์ คอลซัสมาแล้วได้เล่นแล้วเอ่อชาร์จหนึ่งจากนั้นเรา บวกได้หมื่นห้า
เอือไม่มีโฆษณาอะไร
ออเดอร์ ชาร์จสอง อ่ะลงเลย
มือสามใบ
นี่บวกห้าพัน ยี่สิบสามแวนการ์ด
ผมได้คิวผมก็จะแบบหล่อ
ใช่
ผมจะวัดเลยดีไหม
หมดแล้ว แต่โซห้านะ <laughs> ได้ลูกอีก
นี่ไงตีไม่เข้า
ใช่
รู้ว่าจะตีไม่เข้า
ใช่
เหลือเนี่ยปัญหา ยี่สิบแปด ปั๊บ
นี่ยี่สิบสามขอหนึ่งห้า
ให้อะไร
อืม
หมายถึงได้ฮิว
มาก็เข้ามา
เนี่ยแล้วผมได้ฮิวอากาศนี่นะ ปั๊บอ่าเนี่ยได้ฮิวอากาศได้ เฮ้ยยี่สิบแปดเองนี่หว่า
ใช่ ยี่แปดก็ขอมือนะ มีเซฟอยู่
ใช่ ว้าบมันรอด
ชะตาฟ้าลิขิตขึ้นอยู่กับหัวกอง
โอ้โหเรียบร้อย
อุ้ยยู
โอ้ไม่ไม่รอดอยู่ดี
เจ๊ก จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิป การปะทะกันระหว่าง D S D ศูนย์สอง และ D S D ศูนย์สี่ เด็กเวฟปะทะเด็กเวฟ ชอบไม่ชอบไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับวันนี้พวกเราไปก่อน ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ